ยว standby ยาดมหน่อยกลัวมันขึ้น
เออ
พอนี่พูดแค่ <laughs> พูดแค่ลูกเตะมุมอย่างเดียวนะ
เออ อ่าเห็นไหม
คือ
หน้าแม่งแดงขึ้นเรื่อยๆ
องเดรโอนาน่า
อืม
มึงเป็นโกมึงรู้อยู่แล้วเขาโยนมาทางนี้แน่ๆเพราะว่าเขาได้ฟรีคิกทางซ้ายมือมึงเขาก็ต้องโยนมาทางขวามือมึง
อืม อืม อืม
มึงก็เงอะเงอะงะออกดีเปล่าหรือกูจะออกหรือกูจะไม่ออก
อืม
อืม
มึงถ้าถ้าออกก็ออกไปเลยถ้าไม่ออกก็ยืนอยู่ในเส้นก็ไม่เข้า
อืม
อืม
การ
อ่าอันนี้เงอะเงอะงะงะออกไปสักสามก้าวมันก็ข้ามหัวอ่า
ก็ลังเลไปหมด
อ่าลังเลไปหมด
คือ ไอโอนาน่ามันก็คงงงตัวเองอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
อ่า
ขอ
อย่างเกมเกมไบรตันน่ะ
<laughs> อืม
ไอจังหวะสูสีสูสีแล้วโอนาน่าพลาดอ่ะ
ครับ
แล้วปัดไปให้เขายิงอ่ะ
อ่า
อืม
อ่ามันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น
อ่า
อืม
เพื่อนเพื่อนร่วมทีมมันก็ปวดหัวว่ะ
อ่า
อืม
หรืออย่างก่อนที่เจอลิเวอร์พูลอ่ะที่จอมพูดถึงเรื่องปัญหาลูกเตะมุมอ่ะ
ครับ
ที่มึงเสียลูกเตะมุม
อืม
direct เตะมุมอ่ะ
ครับ
ติดต่อกันสามเกมใช่ไหม
ครับ
เออนิวคาสเซิลบอร์นมัธอะไรเงี้ยกูยังงงว่าแล้วลิเวอร์พูลทำไมไม่เล่นแบบนั้นบ้างวะ
อืม ครับ
<laughs> โยนโยนไปเดี๋ยวโอนาน่าก็รับไม่ได้อะไร
<laughs>
อืม
อันนี้กูงงกว่า
เออ
ให้เลือกตอนนี้ระหว่างโอนาน่าเอาที่ประตูก่อน โอนาน่ากับบายินดี
คือคือยังไงอ่ะจะเป็นใครก็ตามแต่มันต้องไม่ใช่โอนาน่าแล้วเจ๊
อ่า
อืม
คือโอนาน่าเนี่ยผมเข้าใจอยู่สองอย่างคือโอเคหนึ่งนะครับถ้าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอ่ะ
อืม
มันมาไม่ถึงตรงนี้แน่ๆ
อ่า
อืม
มันไปตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วเลย
มันคงไม่ซื้อมาด้วยแหละ
อืม
อ่าไม่ซื้อหนึ่งแล้วก็ถ้าถ้าต้องใช้เนี่ยเขาไม่เอาแล้วเขาตัดหางเขายอมใช้ผู้รักษาประตูตัวสำรองเลย
อืม
เดเคอาร์
อืม
เคยโดนอย่างนี้นะพี่กบตอนมาแรกๆไม่ผ่านเขาเอาอันเดอร์เซลิกาเล่นเลย
อืม ไอเนี่ย
อ่า
ไตบี้ไง
อ่าไตบี้ก็รอดดากทีเดียวก็จบเลย
เออ
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม